ครับ สวัสดีครับ ขอนำ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ อี พี ที่ สิบเจ็ด นะ ยาวนานเนาะนะหลวงพ่อหมอเบญนะน้ำมันกัญชา นะครับนะ คือวันนี้นะหมอเบญก็ต้องเต็มเต็มตัวเรื่องกัญชาเนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นผู้บุกเบิกนะในกัญชากับท่านอาจารย์เดชาสิริพัฒน์ นะก็ รักษาโรคจนปัจจุบันนะจากน้ำมันกัญชาเป็นนาโนสเต็มเซลล์ นะที่สมบูรณ์และแข็งแรงที่สุดนะที่รักษาโรคในมวลมนุษย์ได้ทุกโรค ยกเว้นโรคเดียวที่รักษาไม่ได้คือโรคกรรมนะครับ เพราะว่าในพุทธศาสนานะที่ เราได้ดำเนินมานะตลอดระยะเวลา สองพัน ห้าร้อย หกสิบหก ปีเนาะที่ เรา ประเทศไทยเนาะได้นำพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทย นะฮะร้อยละเก้าสิบที่นับถือศาสนาพุทธ ทีนี้การสืบอายุพุทธศาสนานั้น นะฮะก็ต้องมี นะนักบวชนะที่เข้าไปเรียกว่าพระสงฆ์นะ แล้วพระสงฆ์แต่ละท่านแต่ละรูปก็ปฏิบัตินะที่ไม่ไม่เหมือนกันเนาะนะแต่ละท่านก็ ปฏิบัติกันไปนะแล้วแต่นะที่ว่า จะ มีบุญกุศลนะ บ้าน ในอดีตนะสะสมมาจากเท่าไหร่นะนะจนได้รับรับรับรู้กัน เพราะฉะนั้นแล้วอริยสงฆ์ต่างๆนะที่ที่ผมได้ ศึกษามานะครับวันนี้จะขอนำทุกท่านนะฮะมาพบกับเหรียญหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท นะหลวงปู่ศุขนะฮะเป็นอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งนะครับที่ มีความนะงดงามนะฮะมากมายนะฮะในจริยวัตร นะฮะที่สำคัญก็คือเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะ นายทัพเรือแห่งนายทัพเรือนะแห่ง ทหารเรือไทยนะนะตอนกองทัพเลยนะครับ หลวงปู่ศุขนะฮะมี จริยวัตรนะฮะที่งดงามนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน นะ ก็คือการฝึกกรรมฐานนะฮะมีความมุ่งมั่นนะฮะ ทั้ง เก่งทางด้านอะไรอ่ะ ที่ที่ท่านได้ นะฮะศึกษาหาความรู้นะฮะ สมัยก่อนนะฮะต้องเข้าใจนะฮะการศึกสงครามหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะเชื่อในเรื่องของ มนต์ต่างๆนะครับ หลวงปู่ศุข ก็เป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งนะที่มีความเก่งกล้าไม่ว่าจะเป็นการ ผูกหุ่นพยนต์นะ นะก็ต้องเรียนรู้กันมาว่าสามารถนะฮะนำหญ้าขึ้นมานะฮะแล้วเสกเป่านะฮะที่ในเกิดในสงครามเกาหลีอย่างเงี้ยเนาะนะตรงนี้ถ้าใครมีมนต์นะหรือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลในธรรมก็สามารถที่จะฝึกฝนได้แต่แต่วันนี้นะณเวลานี้ นะทุกอย่างมันก็จะเสื่อมสลายไป นะนอกนั้นแล้วหลวงปู่นะยังสามารถที่จะ เสกนะใบมะขามให้เป็นต่อแตนนะ ในปัจจุบันก็มาเล่นกลซะนะครับ นะเสกคนให้เป็นจระเข้นะถ้าท่านได้ศึกษาประวัติหลวงปู่แล้วนี่ถือว่าเป็นอริยสงฆ์รูปหนึ่งนะครับนะมีความเชี่ยวชาญนะเมตตาทางด้านคงกระพันหนังเหนียวมหาอุดนะนี่ นะครับเมตตามหาเสน่ห์คาดแคล้วโชคลาภ ย่นระยะทางและกำบังตัว นะนี่คือสิ่งที่หลวงปู่ นะได้ฝึกฝนนะจนเกิดความช่ำชองและเชี่ยวชาญนะจนมาประมาณปี สองพันสามร้อยห้าสิบสอง นะ ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็มีการนิมนต์ นะพระเกจินะทั่วประเทศกว่าร้อยรูปนะฮะเพราะฉะนั้นหลวงปู่ศุขก็คือหนึ่งในสิบนะพระเกจินะที่มีพลังจิตสูงก็คือสามารถที่จะบังคับกบสายไม้นะให้ไปกลับได้นะจนเป็นที่เลื่องลือ และที่สำคัญนะเหรียญหลวงปู่ศุข นะครับสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับเป็นเหรียญ หนึ่งในเบญจภาคีนะที่ นักสะสมสมัยโบราณนะตั้งขึ้นทำเนียบไว้ นะในความงดงามวันนี้ทำไมหมอเบนนะถึงได้นำเหรียญหลวงปู่ศุขมาว่าเหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่เช่าจากวัด นะครับ นะเพราะว่า นะฮะหลังจากที่หมอเบนนะอย่างที่บอกว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านนะเกษตรเป็นอย่างยิ่งเนาะเรื่องปุ๋ยเรื่องเคมีนะฮะที่จะสร้างธาตุอาหาร เมื่อนำเหรียญนะไปตรวจเอ็กซเรย์ด้วย เครื่อง Olympusvanta ที่ท่านอาจารย์ทัศน์เมืองชน นะครับปรากฏว่านะ ค่าต่างๆนะที่อยู่ในโลกนี้ที่เครื่องสามารถตรวจได้หนึ่งร้อยสิบแปดธาตุนะที่นำเรียนมาตลอดและที่สำคัญคือเหรียญหลวงปู่ศุขนะฮะ นะมีค่ามาตรฐานนะครับ สี่เจ็ดห้าเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นใน เจ็ดห้าเจ็ด ในเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรนะแมงกานีสนะครับเหล็กโคบอลต์นิกเกิล ทองแดงสังกะสีเงินนะครับดีบุกแล้วก็ตะกั่ว นะสัดส่วนเนี่ยตัวเลขก็อยู่ในในในใบนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ดี เอ็น เอ ประจำองค์พระนะในแต่ละองค์นะครับที่ตรวจตรวจกัน นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงนี้นะฮะเราลองมาดูรายละเอียดเหรียญกันนะครับ เหรียญที่เมื่อกี้อยู่ในใบก็คือเหรียญที่ผมจะนำมานะนำเสนอนะครับมาแชร์ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รู้นะครับเพราะฉะนั้นในเหรียญหลวงปู่ศุขนะพอเห็นหน้าปุ๊บเนี่ย นะจะมองออกเลยว่านี่คือหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ในเหรียญนะฮะท่านได้เห็นไหมฮะว่านะจะมีเม็ดตาเลยฮะเม็ดตางดงามนะฮะนี่นะเม็ดตามีจมูกนะมีหูนะนี่นะ เนี่ยช่างสมัยก่อนพยายามบรรจงสร้างนะฮะจนเป็น มิตินะมีความงดงามนะมองรูปเนี่ยปากนะครับมีความงดงามงดงามสวยงามมาก นะครับนี่นะฮะแล้วพื้นผิวนะให้ท่านเห็นเลยนะนี่ นะฮะ โอ้ยังไม่ได้ดูนะฮะยังไม่ได้ดูเหรียญเลยเดี๋ยวให้ดูเนาะนะที่ที่ นะ อ่าหรือจะให้ดูนี่เลยนะปกตินะเดี๋ยวหมอเบนจะให้ดูก่อนว่าเหรียญที่นำมานะฮะว่าจะไปเข้ายังไงเนาะ นี่เห็นไหมครับ นี่คือเหรียญนะที่ได้คัดกรองมานะครับที่ได้สะสมมาพูดง่ายๆว่าเหรียญหมอเบนเอามานะฮะขอเป็นเหรียญที่เช่าจากวัดเพราะว่ามีสามเนื้อด้วยกันก็คือทองนาคและเงิน นะสามนามนี้นะโบราณก็คือนามมงคลนะครับที่นะเราได้นะ เป็นเป็นเป็นสิ่งนะที่เป็นมงคลที่อยู่ใน สังคมไทยเรานะครับนี่คือเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้ก็คือเนี่ยนะเมื่อกี้ได้ชมนะ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะก็คือ เห็นไหมฮะว่า หน้าหลวงปู่ก็จะได้เห็นเลยนะตานะ นะจะได้เห็นเม็ดตานะฮะได้เห็นจมูกปากนะหู นี่แน่นอนนะมีคิ้วนะ <laughs> นี่ครับผมเนาะ แล้วภายในเหรียญมีอะไรบ้างครับเนาะ และตัวนี้ก็เป็นนะฮะอักษรนะครับ ในรูปองค์พระ เส้นเส้นสายต่างๆนะฮะนี่ก็คือริ้วจีวรนะนะที่ผ่านการแกะก็จะมีความงดงามและมีความคม นะคมชัดเลยนะฮะ นะเนี่ยนี่ที่อยู่ในเส้นนะฮะ นะมันก็อยู่ในร่องรอยพื้นผิวที่เป็นความเก่าอยู่ในตัวนะฮะ นะริ้วรอยของจีวรนะฮะแขนซ้ายของพระนะฮะนะก็จะมีร่องรอยมีริ้วรอยให้เห็นเลยนะขึ้นมาจากด้านบนลงมาสู่ด้านล่าง นะแล้วก็จะมีร่องรอยม้วนเนาะ นะจะมีประคตเอวนะที่ได้เห็น นะครับมีสังกตินะครับนี่ที่พาดจากไหล่ซ้ายมานี่เลยนะลงมาเสร็จเรียบร้อยนะจะมีการนะนั่ง มือไม่ได้ปางสมาธิเนาะนะมือข้างนี้นะฮะก็จะได้เห็นรูปนิ้วนะได้เห็นเลย ส่วนมือด้านด้านด้านซ้ายนะมือด้านซ้ายก็จะวางอยู่ที่พระชงนะครับคือหัวเข่านะก็จะมีนิ้วนะทั้งห้านะให้เห็นเลยนะร่องรอยนิ้วแกะให้เห็น นะครับ เพราะฉะนั้นฐานนะใน ฐานที่นั่งก็คือป้าปูรองนั่งนะมันจะมีขีดให้เห็นเลยนะครับนี่นะเป็นลายตะข่ายสี่เหลี่ยมนะครับมีความคมชัดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนี่นะ นะนี่ตรงนี้เลยนะครับ พอร่องรอยนะฮะที่บ่งบอกถึงพศนะครับที่ได้จัดสร้างคือสองสี่หกหกนะครับ นะท่านเห็นไหมอยู่ในใบนะอยู่ในร่องรอยเหมือนแผ่น นะป้ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมันเป็นแกะนะนะแล้วหกนะงดงามมีความงดงามและความคม นะครับริ้วรอยที่เห็นนะตรงนี้นะฮะจะเห็นริ้วรอยนะฮะ การนะเป็นเหมือนอย่างกับ นะ เอ่ออะไรอ่ะเนี่ยเนาะเป็นผ้าเป็นริ้วนะเป็นริ้วที่ได้เห็นเลยนะครับ นะบางคำนี้ผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยเนาะแต่ได้ให้เห็นว่าการม้วนเนี่ยต่างๆเนี่ยนะร่องรอยเนี่ยนะมันมีความชัดนะมีเส้นเนี่ยนะสามเส้นนะตรงนี้นะครับที่บ่งบอกเลย นะฮะเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นป้ายที่ได้เห็นเลยนะครับด้านล่างด้านซ้ายแล้วก็ลองมาดูด้านขวาครับก็เหมือนกันนะฮะนี่ร่องรอยนะฮะเนี่ย นี่จะเป็นลายกระหนกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะร่องรอยที่เขาที่ช่างพยายามนะสร้างความงดงาม นะลายกระหนกมาแล้วก็จะมีร่องรอยนะฮะสองบนด่างนะฮะมาซ้อนกันนะฮะแล้วก็จะมีขีด นะสี่ขีดและขีดบนตรงนี้ให้เห็น นี่คือความพิเศษ นะแต่สิ่งพิเศษคือท่านเห็นไหมฮะเนื้อผิวนะเนื้อผิวองค์นี้นะมีความงดงาม ทีนี้นะครับมาดูที่ตัวอักษรบ้างนะครับพระนะพอพานรอเรือสระอะนะฮะนะพระครูนะวิมลนะครับ วิมลนะครับจะเป็นร่องรอยนะการแกะที่งดงามนะคุณากรนะครับ นะนอนเนนตาอากอไก่นะครับวัด ไม่กาดดอเด็กนะครับเนี่ยนะจะร่องรอยทุกตัวจะมีความงดงามที่เท่ากันนะครับนะงดงามการแกะ นะแฝงไว้ด้วยนิติที่คมชัด นะคมชัดนะคลองมะขามเท่าเห็นไหมฮะ นี่ตัวอุซ้อนกันนะฮะสองตัวนะซ้อนบนกับ ล่างนะครับซ้ายขวา นะนี่ นะครับและที่สำคัญนะเส้นกำหนดพิมพ์นะตรงนี้เลยนะเส้นนี้นะฮะจะต้องเป็นเส้นที่เสมอและมีความงดงามและคมชัดนะเดินรอบเหรียญรูปไข่เลยนะแต่มาชนตรงปลายกระหนกนะทางด้านขวาด้านนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันนะเริ่มจากปลายกระหนกขึ้นไปนะฮะเส้นนี้ก็จะวงรอบไปนะฮะนะไปจนถึงด้านบนจนครบเลยนะเป็นรูประฆังนะฮะตรงนี้มีความคมและงดงามนะจนเป็นที่รอย ปั๊มรอยเหรียญเพราะฉะนั้นฉันใดนะครับเหรียญสมัยโบราณนะฮะเป็นเหรียญกระบอกที่สืบมาจากเออเหรียญที่ใช้ก็คือเหรียญ เหรียญกระสาบนะสมัยโบราณนะเริ่มใช้กันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็มีวงรีวงไหลจะต้องมีการเชื่อมหู นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะรอยเชื่อมต่างๆเหล่านี้นะฮะกาลเวลาก็จะบ่งบอกให้เราเห็น นะครับว่ามีความเก่างดงามนะครับนี่อันนี้เหรียญที่มีค่ามาตรฐาน ในเมื่อเหรียญนี้มีค่ามาตรฐานที่ผมอธิบายเป็นต้นแบบฮะลองมาดูเหรียญที่สองนะเราไม่ต้องหาได้เลยนะฮะท่านสามารถที่จะหาได้เลยนะอย่าบอกนะ นี่ฮะก็จะมีตานะเนี่ยนี่ดวงตามีรูปหน้าให้เห็นหลวงพ่อเลยนะครับลงมานะเส้นสังกตินะมีสังกติ พิมพ์มีแขนนะเป็นริ้วสวยงามนะลายจีวรนะครับลายแกะนะครับที่ความคมและชัดนะแขนซ้ายแขนขวามือนิ้ว นะครับ ตะข่ายรองนั่งเนี่ยนะฮะเนี่ยจะซ้อนกันงดงามมากนะที่สำคัญนะสองสี่หกหกเหมือนกันนะครับนี่ นะก็จะมีเหมือนกันนะครับรูปเดียวกันเพราะเกิดจากพิมพ์เดียวกัน ครั้งโบราณนะฮะในการปั๊มพระแต่ละครั้งนี่ก็ประมาณ ห้าพัน องค์นะ นะครับแม่พิมพ์นี่สามารถอยู่ได้ ห้าพัน องค์เนี่ยดูลายกระหนกนะฮะด้าน นะด้านซ้ายมือขวามือเราด้านซ้ายขวาก็จะเป็นรูปลายกระหนกที่งดงามนะมีสามเส้นเหมือนกัน นะครับส่วนลายกระหนกด้านขวานะฮะขององค์พระก็จะมีแกซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วเส้นบังคับพิมพ์นะก็จะออกจากลายกระหนกด้านขวาเหล่านี้นะก็เดินตรงไปนะ เดินลอยรอบไปเหมือนกันครับผมนะ รอบละเท่ากันเลยนะครับเท่ากันแล้วก็จะมาจบกันที่ลายกระหนกคันนี้ นะครับฉันใดนะพระนะครับนี่ตัวอักษรพระครู นะครับวิมลนะครับตรงนี้นะครับคุณากรนะครับ วัดนะครับปากคลองมะขามเฒ่า นะตรงนี้นะครับนะ มีความงดงามแล้วก็ชัดชัดเจนนะฮะนี่นะฮะร่องรอยความเก่าของเนื้อเนื้อนาคหรือเนื้อทองแดงนะที่เราเรียกกันนะริ้วรอยนะพิมพ์นะหรือผิวนะก็จะเหมือนกัน นะครับนี่คือเหรียญนาคหรือเหรียญทองแดงทีนี้เรามาดูเหรียญทองมั่งนะครับก็คือเนื้อกระไหลทองเนาะ แล้วมาดูนะฮะดูดูมิติของผิวนะฮะ นะก็เคลือบทองกันมานะครับเงินเนี่ยนะฮะเมื่อไปเนี่ยก็จะเห็นนะฮะมีตามีเม็ดตาเหมือนกัน นะครับ นะนี่นะเป็นรูปของหลวงปู่ให้ได้เห็นนะฮะ นะ จีวรนะเส้นจีวรก็คมชัดนะสังกติประคตผ้านะเหมือนกันหมดนะริ้วรอยนะ ที่ออกมาจากด้านแขนรอยจีวรเนาะ นี่นะฮะเส้นนะลายตะข่ายรองนั่ง เหมือนกันครับนะสองสี่หกหกเหมือนกันครับลายกระหนกนะมีสามเส้นเหมือนกันนะนี่ฝั่งนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้แหละครับมีนะแล้วก็มีเส้นซ้อนนะแล้วลายกระหนกแล้วเส้นบังคับพิมพ์บังคับเหรียญเห็นไหม ก็จะเท่ากันหมดเลยเพราะว่าใช้การแกะสมัยโบราณนะ นี่นะงดงามนะความโค้งเหมือนรอบระฆังนะครับ นะครับนี่นะสำหรับเนื้อทองอ่าวันนี้มาให้ดูอีกหนึ่งทองนะครับซึ่งต่างที่ต่างกันแล้วเวลาไอ้เวลาเดียวกันแต่ต่างที่การการสัมผัสก็เหมือนกันนะฮะนี่ นะตรงนี้นะเม็ดตาจะต้องชัดเจนนะครับ นะครับเราไม่ได้ตำหนิแบบเซียนนะแต่มันก็มีนะเส้นต่างๆที่ให้ดูนะแต่มันไม่ไม่ไม่ได้ชัดอย่างนี้ตุ่มสามตุ่มเนี่ยนะก็มีให้เห็นนะครับ นะนี่คือริ้วรอยจีวรนะ เนี่ยรอยแกะให้เห็นนะ รอยนะครับสังกตินะครับผ้าประคัดเอวนะครับร่องรอยจีวรแขนซ้ายเหมือนกันนะครับ รูปนิ้วนะครับห้านิ้วนี่มีเหมือนกันเลยนิ้วก้อยกลางนางวางวางที่พระชงซ้ายนะครับแล้วก็ภาคนี้ก็เหมือนเหมือนเป็นสมาธิ ซ้อนนะครับนะอริยาบถอีกหนึ่งหนึ่งครับนะผ้านะครับตะข่ายลองนั่งจะชัดกันนะ ชัดเจนเพราะว่ามิติเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ความสึกเนี่ยเพราะอยู่ด้านในเขาก็จะคมชัดตลอดเวลานะครับเพราะมันไม่ได้ถอดพิมพ์มานะครับสองสี่หกหกเหมือนกันเลขทุกเลขมันก็จะเท่ากันนะแต่ถ้าลองดูพื้นผิวเนี่ยเนี่ยนี่รอยสนิมนะรอยสนิมที่มันเกิดจากธรรมชาติ นะถ้าในสมเด็จก็เรียกว่าคันไซอย่างเงี้ยนะ นะฮะเพราะฉะนั้นนี่นะฮะรอยลายกระหนกนะนี่กระหนกมีสามเส้นนะครับนะมีสามเส้นเส้นนี้ก็จะเดินนะเดินเดินรอบเหมือนระฆังเข้าไปนะครับ นะขึ้นมานี่เลยนะครับรอยเส้นทุกเส้นจะคมชัดเท่ากันหมดนะมิตินะครับ เหมือนกันครับพระนะพอพานเนี่ยนะฮะพอพานก็จะเท่ากัน นะ นะฮะพระนะพระครู นะครับทุกตัวมันจะอ่านออกและเท่ากันนะตัวอุ นะครับนะจะมีความงดงามและเท่าเทียมเท่ากันเลยนะครับนี่นะอย่างที่ท่านได้เห็นเลยนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าเนาะ นี่นะครับนี่ เห็นไหมครับความงดงามที่ที่ที่ท่านเห็น นะในแต่ในในเหรียญด้านหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวลองมาดูนะครับเหรียญด้านหลังบ้างนะครับ เหรียญด้านหลังของ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ จะมีอะไรอันดับแรกเลยก็คือ ในซุ้มเนี่ยจะมีเส้นซุ้มนอกก่อนเดินเส้นซุ้มสองเส้น ควบคู่กันแล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลา นะครับ นะที่นะเท่าเท่ากันหมดเลยนะเส้นซุ้มก็จะบ่งบอกนะบังคับเหรียญรูปทรงเหรียญให้เป็นรูปไข่ นะจะมีนะเม็ดไข่ปลานะที่เท่ากันเกือบทุกเม็ดเลยนะครับนี่เลยนะครับ นะนี่เท่ากันไหมฮะเท่ากันเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นจะมีตำหนิร่องรอยบ้างก็อยู่ที่การปั๊มเครื่องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของเหรียญนะครับที่ นะเป็นภาษาบาลีเนาะ นะ ประกอบไปด้วยอะไร คำแรกคือนะโมพุทธายะนี่นะ เนี่ยนะโมพุทธายะนะครับที่อยู่ในเหรียญ ก็ คืออะไรครับก็คือ พระเจ้าห้าพระองค์นะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ห้าพระองค์ก็คือนะโมพุทธายะ นะซึ่งอยู่ในโลกเหรียญนะครับเนี่ยตัวนี้เลยนะบ่งบอกให้เห็นเลยนะครับนะโม นะครับการแกะนะครับก็จะเท่ากันเหมือนกันนะครับเนี่ยนะโมพุทธายะ นะครับ แล้วจะประกอบไว้กลางเหรียญก็คือตรงนี้ก็คืออะไรนะฮะยันรูปสามเหลี่ยมนะฮะ ก็คือตรงนี้นะก็เปรียบเสมือนหัวใจพระไตรปิฎกนะสามนะก็จะมีตัวก็คือนะก่อนนะนะมะพัทธะเนี่ยนะตัวนี้ก็จะไม่ร่องรอยนะนะ นะ นะมะอาอุนะนะมะ อะอุนะนี่นะครับนะฮะ แล้วที่สำคัญคาถานะครับ ที่อยู่ในเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับนะคาถานี้นะครับก็คือ นะแปลเป็นไทยก็คือ อายุวันโนสุขขังพลังนะครับนี่ นี่เลยนะครับนี่นี่คือเหรียญของหลวงปู่ศิษย์นะครับที่เมื่อแฝงแล้วนะพุทธคุณนะหรือบท ภาษาบาลีนะถ้าได้ท่องต่างๆเหล่านี้ก็จะมีคุณค่านะมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวนะครับเหมือนกันนะอ่า ลองมาดูนะเหรียญทองแดงนะครับเหมือนกันนะ นะอันเดียวนะครับก็คือร่องรอยของ เม็ดไข่ปลานะฮะที่เดินใน รอบเส้นซุ้มของเหรียญนะรูปไข่นะฮะก็จะมีนะทุกเม็ดนะจะมีความคมชัดนะฮะเพราะมันก็อยู่อีกมิติหนึ่งของเหรียญนะครับ นะคำ ต่างๆเหล่านี้นะฮะก็คืออย่างนี้นะฮะนะมะพะทะตัวนี้นะนะ มะ พะทะนะฮะตรงนี้ก็จะมีความงดงามนะครับหรือนะจะเป็นนะครับ ซุ้มสามเหลี่ยมนะรูปหัวใจความหมายของหัวใจพระไตรปิฎกนะดินน้ำลมและไฟอนิจจังทุกขังอนัตตาเนาะนะที่ประกอบไปด้วยความหมายนะฮะก็จะมีหัวใจก็คือนะมะพะนะมะอะอุนะนี่นะถึงได้บอกว่าหมอเบนไม่ค่อยอยากจะพูดนะ นะเพราะว่าตรงนี้มันลึกซึ้งนะถ้ามันผิดพลาดไปนะเราก็จะว่าเรานะครับ นะและที่สำคัญนะอีกอันหนึ่งนะก็คือนะให้เราทุกคนนะมีอายุวันโนสุขังพลังนะเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละนั่นเองนะครับที่นะอยู่ในคาถาของ นะที่พระพระเขาให้พรนะฮะนั่นเลยนะเรามาดูเหรียญเนื้อทองอีกอันอันนึงนะ เนื้อกระไหลทองเนาะเส้นซุ้มนะก็จะมีให้เห็นนะครับนี่ฮะนะ นะพื้นผิวจะบ่งบอกเลยนะว่านี่ นะพระองค์นี้หนึ่งร้อยปีนะนะขอต้อนรับเข้าสู่หนึ่งร้อยปีของเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะที่เช่าจากวัดนะแต่ มาตรฐานสากลนี่นะตรงนี้แน่นอนนะครับ นะฮะนะเส้นไข่ปลาจะมีความงดงามอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะทุกเม็ดนะจะสวยนะครับนะนะโมพุทธายะเหมือนกันนะฮะเนี่ยนะนะ ก็ได้เห็นนะว่าตรงนี้นะมันก็จะมีเส้นที่ นะเขาแกะนะมีความงดงามนะนะมันต่างกัน เพราะฉะนั้นมิติตรงนี้มันจะดูหน่อยเพราะว่าเหรียญตรงนี้มันเป็นเหรียญที่ไม่เคยถูกสัมผัสมาเลยนะฮะแต่พื้นผิวบ่งบอกถึงร้อยปีนะนี่ฮะ นะครับ แล้วก็หัวใจนะครับยันสามเหลี่ยมหัวใจพระไตรปิฎกนะ ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยนะ นะมะอาอุครับนะมะอาอุนะครับ ตัวนี้ นะครับแล้วก็อายุวันโนสุขังพลังนะครับเหมือนกันครับ นะจะเหรียญไหนก็แล้วแต่ถ้ามันออกจากแม่พิมพ์เดียวกัน นะก็เหมือนกันหมดนะครับ เพราะในเหรียญนะแต่ละเกจิอาจารย์นะรุ่นแรกนะที่หมอเบนนำมาให้ท่านได้ชมนะเพราะฉะนั้นในเหรียญก็ห้าพันเนี่ยบอกเลยอยู่กับชาวบ้านครับ เพราะหมอเบนก็ไม่ได้มาจากชาวบ้านทั้งนั้นนี่ครับ นะและที่สำคัญที่บ่งบอกได้ก็เพราะไอ้ค่ามาตรฐานนี่แหละนะฮะที่เราจะตอบสากลให้โลกได้ยอมรับเรานะนะโมพุทธายะนี่นะฮะ นะมะอะอุนะครับยันนะครับหัวใจพระไตรปิฎกนะครับ นะตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนะโมพุทธายะก็คือหัวใจคาถาหัวใจ ของ พระพุทธเจ้าเนาะนะ ครับนี่แหละครับนะฮะสิ่งที่เราได้เห็น นะในต่างๆเหล่านี้ นะครับที่หมอเบนนะพยายามที่จะนะนำมาเสนอนำมามาแชร์นะว่าวันนี้ นะปัญหาต่างๆนะที่เกิดขึ้นในวงการก็ดีนะอะไรก็ดีนะตอนนี้ที่มีปัญหาอย่างมากเลยนะที่ เรานะที่ได้ซื้อนะขายพระนะจาก อะไรก็แล้วแต่เนาะแต่สุดท้ายก็โดนปลูกฝังไม่ต้องอะไรหมอเบนก็ญาติของหมอเบนเองเนาะนี่แหละนะที่เขาบอกว่าหมอเบนเล่นพระอะไรวะนะไม่ได้เรื่องเลยนะซื้อมาก็ไม่ได้มีราคาสูงนะแต่นี่สิเขาซื้อมาเยอะ นะก็โดนฝังไว้ว่าถ้าซื้อมาราคาเนี้ยนะ นะราคาสามแสนสมมุตินะถ้าคุณเก็บไว้สองปีจะขายได้ห้าแสนนะพอเก็บสองปีไปขายปรากฏว่าขายไม่ได้ <laughs> เขาไม่รับของพระอะไรก็ไม่รู้นะฮะณณวันนี้นะครับปัญหาต่างๆเหล่านี้นะมันเกิดขึ้นสังคมนะเพราะว่า พระเราเล่นพระนะหนึ่งเราจะต้องมีศีล นะศีลห้าจะต้องประจำตัวประจำใจเลยนะฮะทำอะไรก็แล้วแต่นะเราต้องละจากกิเลสความโลภโกรธหลง นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เมื่ออยู่ในจิตใจปุ๊บเนี่ยนะจะทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะเราสะสมพระเพื่อระลึกถึงในคุณงามความดีที่อริยสงฆ์หรือพระพุทธเจ้าท่านส่งถ่ายมาให้เรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาตรงนี้นะฮะ ในบทสวดมนต์นะปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ นะผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนฉันใดนะครับเหรียญต่างๆเหล่านี้นะสิ่งที่ผมได้รู้มานะครับก็เหมือนอย่างกับ นะถึงเวลาที่นะ ประเทศเรานะต้องรู้นะได้ แสดงศักยภาพว่า ในเมื่อเรานับถือศาสนาพุทธ แล้วในศาสนาพุทธมีอะไรมีอะไรดีก็มีอริยสงฆ์ต่างๆที่ได้ นะสร้างนะคุณงามความดีคุณประโยชน์ให้กับประเทศประเทศไทยเรามากมายมากอนันต์นะครับและที่สำคัญวันนี้นะเหรียญที่ระลึกเรานี่สามารถนะเทียบเท่านะมีราคามากกว่านาฬิกาโรเล็ก ผมกล้าท้าได้เลยนะครับว่าวันนี้นะเหรียญต่างๆเหล่านี้นะมีค่ามากนะครับนะสิ่งที่เราแฝงหรืออะไรเนี่ยนะให้ท่านภูมิใจนะในความเป็นไทยนะในความ ที่เรามีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินะเรามีจอมทัพแห่ง ประเทศไทยก็คือองค์พระมหากษัตริย์นั่นเองนะที่จะบุกเบิกให้เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขงั้นนะครับ อี พี นี้ก็ขออนุญาตนะครับจบแต่เพียงแค่นี้นะครับครับผมสวัสดีครับ